ถวายสักการะพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ยังมีชื่อเป็นกองเรือภาคที่ 2 ก่อนที่จะปรับโครงสร้างเป็นผู้แทนพิเศษของรัฐบาล ทัพเรือภาคที่ 2 ขอต้อนรับท่านรัฐมนตรีความยินดียิ่ง นับว่าเป็นเกียรติแก่ ทัพเรือภาคที่ 2 เป็นอย่างสูงสาฝั่ง รวมถึงหน่วยอื่นๆในพื้นที่รับผิดชอบตามหัวเมืองชายทะเลตลอดทำงาน ปัจจุบันทัพเรือภาคที่ 2 มีภารกิจและความรับผิดชอบมากขึ้น เช่นเป็นศูนย์ประสานการปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางโครงสร้างและชื่อมาจากกองเรือภาค โดยทัพเรือภาคที่ 2 ได้รวมฐานทัพเรือของทัพเรือภาคที่ 2 ส่วนหน่วยรองรบอื่นๆ หรือไปโป้จำนวน 8 ศูนย์ สำหรับรายละเอียดการปฏิบัติที่ผ่านมาปัญหา
ประกอบด้วย วิสัยทัศน์ ภารกิจ และโครงสร้างการจัดหน่วย และการประเมินสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่รับผิดชอบกองร้อยกองบัญชาการ และมีหน่วยขึ้นการบังคับบัญชาทางยุทธการจำนวน 10 หน่วย อีกยาวชายฝั่ง 776 กิโลเมตร มีพื้นที่อาณาเขตทางทะเลกว่า 34,500 ตารางรบประกอบด้วยเรือจำนวน 12 ลำ อากาศยาน 5 เครื่อง 1 แต่พื้นที่ทางทะเลบริเวณอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในพื้นที่รับผิดชอบจากภัยคุกคามต่างๆ โดยมีพลโทชุมศักดิ์ นาควิจิตรเป็นผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 ทัพเรือภาคที่ 2 ส่วนหน้า เป็นหน่วยขึ้นตรงของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือ ขึ้นการควบคุมทางยุทธเฝ้าตรวจป้องปราม และจำกัดเสรีในภาค 4 ส่วนหน้า ในการป้องกันและเสริมสร้างความมั่นคง ในศูนย์ประสานการประสานการปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของหน่วยงานทางทะเล โดยส่วนราชการต่างๆ ยังคงมีโครงสร้างการจัดหน่วย และอำนาจหน้าที่ตาม
ภาคที่ 1 ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี และทัพเรือภาคที่
ยาวชายฝั่ง 776 กิโลเมตร มีพื้นที่อาณาเขตทางทะเลกว่า 34,000
คืออันนี้ผมไม่ค่อยห่วงแล้วเพราะว่าอย่างเรือที่แจ้งเขามีการนัดแนะ
มา
ยิง เราก็ไปปั๊มด้วยได้ครับ ตามสบายนะ